สวัสดีครับ ผมบ่าวสกลคนกาลามะนะครับนัชชาสวัสดีเด้อ
แก
สวัสดีค่ะเอาพี่บัวสวัสดีค่ะ
จืดจืด
มื้อนี้มาเฮ็ดอย่างลูกมาทำอะไรวันนี้
มาตอนกิ่งผักหวาน
มาตัดกิ่งผักหวานนะครับ ผม มื้อนี้บ่าวสกลสิพาพี่น้องมาเบิ่งกิ่งตอนผักหวานป่านะครับ ที่บ่าวสกลตอนไว้นะครับ ผม ว่ากิ่งตอนที่บ่าวสกลตอนไว้นี่ออกฮากบ่นะครับ ผมได้ก็ ติด จักเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมในการตอนนะครับ ผมเดี๋ยวบ่าวสกลสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ว่า กิ่งตอนที่บ่าวสกลตอนไว้นี่มันออกฮากอีหลีบ่นะครับ ผมเพราะว่ามีบางพี่น้อง หลายท่านเพิ่น ว่าโอ้ยผมตอนคือบ่ออกฮากนะครับ ผม เฮ็ดจังใดจังออกฮากนะครับ ผมเดี๋ยวบ่าวสกลสิ พาไปเบิ่งนะครับ ผมบ่าวสกลบ่ได้เมคเอานะครับ บ่าวสกล เฮ็ดจริงนะครับ ผม แล้วก็ออกฮากอีหลีนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ว่าฮากมันสมบูรณ์บ่นะครับ ผมแล้วก็ ปัจจัยในการออกฮากแล้วก็ กิ่งที่มันบ่ออกฮากเนี่ยเพราะว่าเหตุผลอีหยังนะครับ ผม มีปัญหาอย่างในการที่สิเฮ็ดให้มันบ่ออกฮากนะครับ แล้วก็ บ่าวสกลก็สิอธิบายไปในคลิปนะครับ
หัวใจ
ผม ไปติดตามครับผม
โอ้ยนะจ๊ะ
นะครับผมจะให้เบิ่งกิ่งตอนผักหวานป่าที่บ่าวสกลตอนไว้นะครับ ผม มาเบิ่งฮากตัวนี้นะครับ ผมตัวนี้คือพร้อมตัดแล้วนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้คือเป็นฮากที่ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แล้วก็แก่พร้อมที่จะตัดนำไป ปักชำแล้วนะครับ ผมสำหรับกิ่งตอนกิ่งนี้นะครับ ผม คือเดี๋ยวบ่าวสกลที่ให้ ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เบิ่งกิ่งข้างในครับผม ต้นนี้บ่าวสกลก็คนก็ตอนไว้หลายกิ่งนะครับ ผม นี่ครับ พี่น้อง น่าสิเห็นอยู่นะครับ ผม เนี่ยกิ่งแก่เขียวสมบูรณ์นะครับ ผมกิ่งนี้ กิ่งข้างบนนี่ก็ สมบูรณ์นะครับ เนี่ย กิ่งแก่พร้อมที่สิตัดเลยนะพี่น้อง นี่ครับ ผม คือสิเห็นชัดเจนอยู่นะพี่น้องเนาะ สำหรับ ต้นนี้บ่าวสกลตอนไป4กิ่งนะครับ ผม กาติดทั้ง4กิ่งนะครับเนี่ยต้นนี้ให้ กิ่งนี้คือเต็มที่แล้วครับ ผมระบบรากออกเต็มแล้วนะครับ ผมพร้อมที่สินำไปขยายพันธุ์ เปอร์เซ็นต์การรอดเนี่ย ถ้าเขาได้ฮากแบบนี้เนี่ย เปอร์เซ็นต์การรอดนี่แทบสิ90%เลยนะครับ ผม 90% ถึง 100% นะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยการดูแลรักษานะครับ ผม เนี่ย ต้นนี้4กิ่งคือติดทั้ง4กิ่งนะพี่น้อง1 2 3นะครับผม3แล้วก็4กิ่งนี่ครับ เนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกิ่งอื่นนะครับผมว่า มันออก หากบ่นะครับผม เนี่ยอย่างต้นนี้บ่าวสกลตอนไปกิ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ออกรากนะครับผมตัวนี้ก็ หากเขียวแก่และพร้อมที่สิตัดนะครับผมมื้อนี้บ่าวสกลก็สิตัดนะครับ ครับ ต้นนี้ ตอนต้นหนึ่งก็ติดหมดนะครับจะไปเบิ่งต้นอื่นครับผม เนี่ยครับ สมบูรณ์นะครับต้นนี้ก็สมบูรณ์นะครับพี่น้อง หากแก่ๆเต็มๆนะครับผม เนี่ยครับ กิ่งนี่ประมาณเท่า นิ้วโป้งนะครับ กิ่งเท่านิ้วโป้งบางกิ่งก็ใหญ่กว่านะครับ นี่เห็นอยู่พี่น้องนาทีชัดอยู่นะครับผม เนี่ยครับ หากเต็มนะครับผม คือ บ่าวสกลกับถ่ายให้เบิ่งนะครับผมถ่ายให้เบิ่งว่าที่บ่าวสกลตอนนี่ก็คือ ติดนะครับผมติดเกือบทุกกิ่งนะครับผมว่า ถ้าถือให้บ่าวสกลตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือเป็น90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า บ่าวสกลตอนมาเนี่ยออกหากเกือบทั้งหมดนะครับแต่มีบางกิ่งที่บ่ออกหากที่บ่าวสกลทดลองนะครับผม ทดลองตอนในกรณีที่ กิ่งที่มันแก่เกินไป นะครับ หรือว่ากิ่งที่มันอ่อนเกินไปนะครับผมบ่าวสกลทดลองว่า มันจะมีผล ในการแตกหากบ่นะครับผม ซึ่งบ่าวสกลก็ได้ทดลองแล้วว่าก็มีผลนะครับผม มีผลในการแตกหากนะครับผม ซึ่ง อันนี้บ่าวสกลก็ตอนไป ต้นนี้ตอนไป3กิ่ง3กิ่ง กระติดหมดนะครับสำหรับต้น นี่พามาเบิ่งต้นนี้ครับ นี่ครับผม กิ่งนี้ถือว่า สมบูรณ์เลยนะครับผมสมบูรณ์แล้วก็หาก ออกหลายคือ สวยงามเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ กิ่งนั่นตายนะพี่น้อง เนี่ยกิ่งนี้ ตายเพราะหยังนะครับเดี๋ยวผมบ่าวสกลที่บอกนะครับ แล้วก็กิ่งนี้ครับผมกิ่งนี้ก็กำลังออกหากครับแล้วหากยังออกมาหลายอยู่ด้านล่าง นี่ครับ รากเต็มนะพี่น้อง นี่ครับพร้อมที่ขยายพันธุ์แล้วครับ นี่คือกันครับผม เนี่ย แต่ว่า ตัวนี้มีปัญหานะครับ ตัวนี้ออกหากอยู่แต่ว่า ปัญหาของเขาเนี่ยคือมดนะครับผม มดแดงไฟนะครับผมมันขึ้นมาเห็ดห้างในนี่ ถ้าเขาบ่ยังบ่ตัดหรือว่ายังบ่ได้นำไปปลูกต่อไปอ่ะมันสิเฮ็ดให้กิ่งผักหวานต้นนี้สิตายก่อนนะครับ เราพยายามเช็ค มดแดงนะครับผม กะ คลิปกะ ยาวพอสมควรนะพี่น้องก็เห็นนะครับผมว่า บ่าวสกลก็จะ ถ่ายให้มันเบิ่งทั่วสวนแล้วครับแต่บ่าวสกลสิให้เบิ่งซ้ำนี่ไว้ก่อนนะครับ นี่คือถือว่าสมบูรณ์นะครับกิ่ง บัดนี้บ่าวสกลสิ มาเว้าว่าปัญหาที่เฮาตอนกิ่งผักหวานเนี่ย มันเป็นอย่าง ตอนแล้ว หากบ่ออกนะครับผมกิ่งสิตายไปนะครับผม คือปัญหาก็มีหลายปัจจัยนะครับผม ก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องว่า เปอร์เซ็นต์ในการออกหากของ กิ่งตอนผักหวานป่าบ่าวสกลเนี่ยก็คือว่า บ่าวสกลกล้าการันตีนะครับคือว่า 90% ขึ้นนะครับผมที่กิ่งตอนที่บ่าวสกลตอนไว้นะครับผม ส่วน 10% นี่เกิดจากปัจจัยที่บ่าวสกลทดลอง ขนาดของกิ่ง หรือว่าอายุของกิ่งนะครับผม คือ มันก็เลยว่า เราต้องทดลองว่า มันเป็นความคือเพิ่นเว้าบ่นะครับผมก็เลยเราต้องมีการศึกษาและก็ทดลองเบิ่งนะครับผม ก็ได้ข้อสรุปว่านะครับผมในการตอนกิ่งผักหวานป่าเนี่ย ปัญหาในการตอนที่เหตุให้มันบ่ออกหากนะครับผม หนึ่งคือ step แรกนะครับผมคือวิธีการเลือกกิ่งนะครับผม เลือกกิ่งแบบใดนะครับผม กิ่งเนี่ย เลือกกิ่งที่ เหมาะกิ่งที่สมบูรณ์นะครับผม สมบูรณ์จังใดก็คือว่ากิ่งที่บ่แก่จนเกินไปนะครับผมหรือว่าบ่อ่อนจนเกินไป กิ่งเขาจะพูดได้ใดนะครับผมกิ่งที่สมบูรณ์แล้วก็บ่แก่เนี่ย ก็สิเป็นสีเทานะครับผมสีเทาเนี่ยลักษณะคล้ายตัวนี้เลยนะครับพี่น้อง แต่ถ้ากิ่งแก่ๆเนี่ยมันสีออกดำๆนะครับผมสี เนื้อนี่เนื้อผิวของเขานี่เสียงแห้งๆนะครับผม นั่นคือแก่นะครับผมถามว่าติดบ่นะครับผมกิ่งที่แต่แก่แต่ว่าติดแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการติดเนี่ยมันสิหน่อยนะเสียดปัญหาให้เฮาเปอร์เซ็นต์ในการออกหากในสิหน่อยนะครับผม แล้วก็กิ่งที่อ่อนเกินไป กิ่งที่อ่อนเกินไปคือกิ่งที่ ยังเขียวๆนะครับผมนี่สีเทาปนเขียวนะครับผม อันนั้นก็บ่สมควรที่สิตอนนะครับผม เพราะว่าเนื้อเยื่อครับของเขาเนี่ย กับแกนเนี่ยมันยังเป็นอันเดียวกันนะครับผมมันยังบ่แยกชั้นโดยชัดเจนนะครับ อันดับที่สองก็คือ ขนาดของกิ่งพี่น้อง ที่บ่าวสกลทดลอง ตอนมันเนี่ยขนาดของกิ่งเนี่ยก็มีผลในการตอนกิ่งผักหวานป่านะครับผม ซึ่งบ่าวสกลเคยตอนแล้วว่า ตอนกิ่งน้อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆแบบเนี้ย เปอร์เซ็นต์ในการออกรากนี่ก็ สีหน่อยนะครับเพอๆเนี่ย ที่บ่าวสกลตอนเนี่ย ถ้าตอนกิ่งน้อยๆเนี่ยก็คือ กิ่งสิตายเลยนะครับผมเพราะว่าระยะเวลาในการ ออกรากของผักหวานป่าในใส่ระยะเวลานานพอสมควรนะครับผม3 เดือนกว่านะครับผม กว่าที่มันสิสมบูรณ์กว่าที่รากมันสิแข็งแรงจนแก่นะครับที่สามารถสิตัดนำไป เพาะชำได้นะครับผม คือ นี่ก็คือ2ข้อแรกนะครับผม2ข้อแรกที่ วิธีสังเกตนะครับผม ข้อ3ก็คือ ปัจจัยครับผมปัจจัยแวดล้อมก็คือ ความ ชื้นอยู่ในตุ่มตอนนะครับผมก็คือ เราก็ต้องควรดูแล ตุ่มตอนเสมอนะครับผม อย่าให้ตุ่มตอนนี่แห้งเกินไปนะครับผมถ้าตุ่มตอนแห้งเกินไป เราก็ ให้น้ำนะครับผมให้น้ำให้ตุ่มตอนเนี่ยยังมีความชื้นในกรณีที่เราตอน ช่วงหน้าแล้งนะครับผม แล้วก็ ตุ้มตอนเนี่ย ตอนที่เฮาตอนเนี่ยพยายามมัดตุ้มตอนให้แน่นนะครับผมพยายามอย่าให้ตุ้มตอนนี่โยก นี่ก็มีเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับผมที่เฮ็ดให้ผักหวานบ่ออกรากนะครับ ปัจจัยต่อไปนะครับผมก็เป็น ปัจจัยของธรรมชาติคือกันคือว่า ตุ้มตอนเนี่ย มันสิมี หูนะครับหูที่เฮาผ่าตอนที่เฮามัดตุ้มนะครับผม คือตัวเนี้ยตุ้มตอนเฮาเนี่ยสิมีความชื้นนะครับผม ที่นี่ก็สิมีพวกมดนะครับผมบ่ว่าสิเป็นพวกมดดำ มดแดงนะครับผมมันสิมักมาเฮ็ด หั่งอยู่ในตุ้มตอนเฮานะครับผม คือถ้ามดแดงไฟหรือมดดำอย่างกระยาที่เขามันอยู่ในตุ้มตอนเฮาเนี่ย มันสิเฮ็ดให้การออกรากของกิ่งผักหวานป่าเฮาเนี่ย มันสิบ่ออกรากนะครับผมเพราะว่า มดเนี่ยมันสิเข้าไปเยี่ยวไปวางไข่ อยู่ในตุ้มตอนนะครับผมสิเฮ็ดให้ตุ้มตอนของเฮาเนี่ยหรือกิ่งตอนผักหวานป่าของเฮานี่ บ่ให้ออกรากนะครับผม ปัจจัยต่อไปก็คือ ฤดูกาลนะครับผมฤดูกาล ของการตอนกิ่งนี่ก็ เป็นปัจจัยหนึ่งนะก็คือกันนะครับผมที่ เหตุให้ผักหวานออกหากซ่าหรือออกหากเร็วนะครับผม คือบ่าวสกลก็ได้ทดลอง ตอนทุกฤดูกาลแล้วนะครับผม กะที่ฤดูกาลที่ ออกหากเร็วนี่สิเป็นช่วงที่เขา ฤดูฝนนะครับผม เฮาสิบ่ต้องมาดูแลเรื่องความชื้นนะครับผมดูแลเฮาต้องมาคอยเช็คแค่ว่า อย่าให้น้ำเข้าตุ้มตอน หลายเกินไปนะครับผมถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะว่า ถ้าไปตอนช่วงฤดูเฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตเก็บเกี่ยว ยอดผักหวานป่าเนี่ย อันนี้บ่าวสกลบ่แนะนำนะครับผมเพราะว่าบ่าวสกลได้ทดลองแล้วว่า ในช่วงที่เฮาเก็บยอดผักหวานป่าเนี่ย เฮาสิมาโดนกิ่งผักหวานป่าอยู่ตลอดนะครับผมเพราะว่าเฮามาเก็บยอดผักหวานป่านะครับคืออย่างเนี้ย ยอดผักหวานป่าเฮาก็สิมาเก็บมันก็กิ่งเนี่ยก็สิมีการโยกค้อนอยู่ตลอดนะครับผมเพราะว่า มันก็เลยเหตุเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เหตุให้ ระบบการออกหากเนี่ยมันออกซ่านะครับเพราะว่า เกิดการโยกของกิ่งตอนแล้วก็สั่นคลอนไปมานะครับผมแล้วก็ ช่วงที่เฮาเก็บยอดเนี่ย มันบ่ค่อยมีใบ มันบ่ค่อยมีใบแบบนี้นะครับมันบ่ค่อยมีใบในการ สังเคราะห์แสงบ่ค่อยมีใบในการ สังเคราะห์สารอาหารนะครับผมก็เลยเป็นกระบวนการที่เฮ็ดให้ กิ่งตอนของเฮานี่ออกหากซ่า นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับผม แล้วก็ คือ แล้วก็มี ช่วงที่เฮา ควั่นกิ่งพี่น้องช่วงที่เฮาควั่นกิ่งเนี่ย การระยะห่างในการควั่นกิ่งเนี่ย ให้ห่างพอสมควรพี่น้อง ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ก็ให้ห่างพอสมควรนะครับ ห่างพอสมควรส่วนบ่าวสกลตอนเนี่ยบ่าวสกลสิมีไข่ ควั่นอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณ ข้อมือกว่าๆหรือสองข้อมือสองข้อมือนะครับผมระยะห่างในการควั่นนะครับผมเพราะว่า บางทีเนี่ยถ้าเขาควั่นชิดเกินไปเนี่ย มันสิเฮ็ดให้เซลล์เนื้อเยื่อเนี่ยของเปลือกเขาเนี่ย สิเชื่อมหากันได้เร็วนะครับผมก็เลยเป็นอีกปัจจัยที่เฮ็ดให้ กิ่งตอนบ่ออกหากนะครับผมแล้วก็ เวลาเขาควั่นเสร็จเนี่ยก็ พยายามอย่าให้ขอบด้านบนนี่เกิดความ ช้ำเกินไปนะครับผมแล้วก็ ขูดเนื้อเยื่อออกให้หมดนะครับเนื้อเยื่อตรง รอยที่เขาควั่นพยายามขูดให้สะอาดนะครับ นี่ก็เป็น อีกปัจจัยหนึ่งคือกันพี่น้องคือ จริงๆรายละเอียดปัจจัยนี่ก็หลายๆนะครับผมก็คืออย่างที่บ่าวสกลเว้ามานะครับผม ก็ เป็นเหตุให้ เวลาเฮาตอนกิ่งเนี่ยมันบ่ประสบความสำเร็จมันบ่ออกฮากนะครับผม แต่ คือกิ่งนี้นะครับผม บอกแชร์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับมันตายเพราะว่าอย่างนะครับผม เนี่ย กิ่งนี้ตายเพราะหมดเขามาเห็ดหั่งเลยพี่น้อง เนี่ยตายเลยก็เสียทิ่มเลยนะครับกิ่งนี้ จริงๆมันออกฮากนะครับมันออกฮากนะ ผมเนี่ยฮากมีฮากนะครับผมเนี่ยบ่าวสกลกับเดียวสิตัดไปช้ำครับเนี่ย จริงๆกิ่งนี้มันออกฮากนะครับผม เนี่ย มีฮากคือกันแต่ว่า ปัญหาคือว่าหมดเนี่ย มันมาเห็ดหั่งแล้วก็มันมา กินพวก คุยมะพร้าวนะครับผมเห็นคุยมะพร้าวนี่ฝ่อ จริงๆแล้วกิ่งนี้เป็นกิ่งที่งามเลยนะครับผมที่บ่าวสกลเลือกไว้นะเป็นกิ่งที่เหมาะนะครับ กิ่งที่เหมาะกิ่งนี้ขึ้นใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับ นี่คือเป็นการสูญเสียนะครับผมเนี่ยปัจจัย หมดเห็นบ่พี่น้องหมดเนี่ย การสูญเสียโดยบ่ใช่เหตุนะครับผม แต่ว่ากิ่งนี้บ่าวสกลสีล่องไปช้ำนะครับผมเพราะว่ามีฮากอยู่ในนี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับกิ่งนี้นะครับดิฉันพี่น้องเบิ่งว่ามันตายเพราะว่าอย่างครับ กิ่งนี้ก็ออกฮากขึ้นกันนะครับผม แต่เป็นอย่างมันตายนะครับผมคือ บ่าวสกลตอนกิ่งในช่วงเวลาที่ เก็บยอดผักหวานครับผม คือต้นเนี่ยมันสูงถ่วมหัวนะครับ เนี่ย ต้นสูงถ่วมหัวนะครับ คือเวลามาเก็บยอดผักหวานเนี่ย ถ้าเป็นบ่าวสกลบ่าวสกลสิบเก็บนะครับใน ต้นกิ่งตอนที่บ่าวสกลตอนนะครับผมเพื่อว่า เพื่อนมาเก็บ คือต้นมันสูงแม่นบ่ครับผมก็เลยเกิดการโน้มกิ่งลงมา ก็เลยเห็ดกิ่งตัวเนี้ย มันหักเสียหายนะครับผม เนี่ยปัจจัยกับ รายละเอียดกับ มี หลากหลายปัจจัยพี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวบ่าวสกลกับ สิ เล่า คร่าวๆที่ประสบการณ์ที่บ่าวสกลได้ ทดลองได้เห็นมาแล้วก็ได้เห็นผลมานะครับผม ก็ถ้าพี่น้องท่านใดเกิดข้อสงสัยหรือว่า มีอย่างบ่เข้าใจนะครับผมสามารถ คอมเมนต์มาในใต้คลิปนะครับผมคอมเมนต์ในใต้คลิปมีว่า อยากฮู้อีหยังแล้วก็มีปัญหาอีหยังในการ ตอนกิ่งหรือว่ามีปัญหาในการ ปลูกนะครับผมก็ บ่าวสกลก็สิไปเข้าไปตอบพี่น้องนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยว สำหรับคลิป พามาชมกิ่งตอนผักหวานป่าจังใดก็ สำหรับคลิปนี้บ่าวสกลก็สิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผม ถ้ามีข้อสงสัยอีหยังก็สามารถคอมเมนต์แชทมาถามบ่าวสกลได้นะครับผม ก็คลิปนี้บ่าวสกลก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ